เหลือ 8,999 บาทค่ะ ใครรับกระสอบนี้แจ้งได้เลยนะคะใครรับกระสอบนี้แจ้งได้เลย
ตัดเลย
ใครรับกระสอบนี้แจ้งได้เลย Wrangler คาวบอยนะ โปร8999อ่ะมาเลยค่ะพี่หา โปร8999เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ว่า เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่ว่านะตัวอื่นไม่รู้แต่ตัวเนี้ย US แน่นอนเนี่ย เห็นไหมพี่ดำเนี่ย
อยู่นี่นะลูกค้าคาร์บอย
หนังไก่อ่ะหนังไก่อ่ะอ่ะ
ให้ลูกค้าเทียบป้ายก่อนไหม
คาวบอยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่คาวบอยจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นป้ายแบบนี้นี่ นี่นะคะจะเป็นป้ายเขาเรียกว่าอะไรป้ายหนังคาวบอยนะคะ ใช่แบบนี้ นะคะลูกค้าจะได้แคปถูกเนาะ โปรเหลือ 8,999 บาทนะคะลูกค้าค่ะ ใครรับสอบนี้แจ้งได้ใครรับสอบนี้แจ้งได้
นี่เดี๋ยวต๊อกใช่ป่าวะ
เป็นไงเนี่ยตัวนี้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 
มันมีไพ่ด้วย ยูเอสเลย
โอ้โห
นี่
นี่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 
ตีไปเลย 1,200
นี่ผ้าเนื้อทราย
นี่ถ้าเราแยกแบบนี้แล้วให้ลูกค้าดูทีเดียวเราขายกันตัวประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ จริง เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ นั่น
สวยมาก
เม็กซิโก of USA เนี่ยแบบนี้ต่ำๆก็400-500แล้วนะ
ถ้า
เนี่ยแบบเนี้ย
ไอ้ที่เขาขายถ้าเกิดเม็กซิโกเข้มๆ700 800อ่ะ
พี่เอาไปคัดแยกได้เลยนะคะ นั่นแหละ เอาไปคัดแยกได้เลยโอ้โหตัวนั้นอะ
โอ้ตัวนี้ไซส์สวยว่ะ
ตัวนั้นอะตัวนั้นอะ หนังไก่ไหม จริง
นี่ลูกค้าถ้าเกิดสมมุติว่าแบบนี้นะ เนี่ยต่ำๆก็1,100แล้วลูกค้า
นี่นะคะพี่เปิดได้พี่เอาไปคัดเอาไปแยกเอาได้เลยตัวนี้งานใหม่ค่ะ
โอ้นี่ใหม่เลยนี่ว่า ใช่ใหม่ผ้าแข็งเลย
งานยังไม่ผ่านน้ำนะคะพี่ดูได้เลยนะว่าโค้ดที่เขาปั๊มอะที่มันเป็น คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
แยกก่อนแยกก่อนนี่พวกนี้แยกก่อน
สแตมป์อะยังอยู่คืองานยังไม่ได้ผ่านน้ำงานยังไม่ได้ผ่านการใช้ค่ะ
เก็บเดี๋ยว เอ้ย
เนี่ยอ๋อ
เก็บไว้เก็บไว้
พี่ไปคัดแยกได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะ ยกให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนี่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  โอ้โห
นี่ไซส์สวยมากตัวนี้
เป็นไงล่ะเอวนี้แบบดีงาม
นี่ลูกค้าดูตัวนี้ไซส์สวยมาก
30ค่ะความยาว32
สวยมากดำเข้มมากลูกค้าดูดิ โคตรสวยอ่ะ
ไซส์ดีค่ะไซส์ดี ไซส์ดีมากใครที่รอ Wrangler
ดู
คาวบอยอยู่นะคะงานวินเทจนะตัวนี้เม็กซิโกเอว34ความยาว32ค่ะ เป็นไงนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นป้ายหนังคาวบอยเนี่ยก็จะ made in Mexico made in Nicaragua made in USA นะคะส่วนใหญ่จะมีอยู่แค่นี้นะคะ
อันนี้ถ่ายรูปไหม
ไม่
นี่ไซส์ดีมากลูกค้าตัวนี้เม็กซิโกนะตัวนี้
72 เรามีรูปยังอ่ะ ยังไม่มีพี่ดำยังไม่มีอ่ะเรียกเลย มีแต่ที่ลูกค้าส่งรูปมา
เอาไว้ลงพื้นก่อน
อ่ะเอากระสอบมาก็ได้ กระสอบมาวางอันนี้มันเล็ก มีไหม โอ้ไซส์ดีอ่ะ เนี่ยนะคะ Made in Nicaragua ค่ะเอว30ความยาว32นะคะคือเป็นงานจากทางฝั่งยุโรปเลยค่ะพี่งานจากทางยุโรปเลย เอว36พี่ Made in Mexico of USA ค่ะ Mexico of US ค่ะ ใครอยากได้กระสอบนี้นะคะพี่รีบพิมพ์รับมาได้เลย
สวยมาก
รีบพิมพ์รับมาได้เลยค่ะ พี่รีบพิมพ์รับมาได้เลย
นี่
ราคาแบบถูกมากค่ะ โปรให้เท่ากับรอบที่แล้วนะ เท่ากับรอบที่แล้วเลย
สวยมากลูกค้า ตัวนี้เม็กซิโกนะลูกค้าเม็กซิโก
เหลือ 8,999 บาทค่ะ สีโคตรเข้มเลย สีโคตรเข้มเลย เหลือ 8,999 บาทค่ะพี่คะ
ตัวนี้ก็เม็กซิโกนะลูกค้า
กระสอบ 80 PCS ก็80ตัวนะคะ80 PCS 80ตัว
เม็กซิโก
โอ้ย สวยว่ะ สวยว่ะเปิดแค่นี้ล่ะ
ตัวนี้ก็เม็กซิโก
เม็กซิโกค่ะเข้มมากเลยอ่ะเข้มมากเลยอ่ะ
เข้มจริงๆลูกค้าตัวนี้32นะลูกค้า
ติดตัวนี้ก็ Made in Mexico ค่ะ Cowboy Made in Mexico สีแบบนี้สีหายากนะสี White Oak เนี่ย ตัวนี้ Made in Nicaragua นะคะ L 36ค่ะ จะเป็น Made in ทางยุโรปหมดเลยพี่ Made in Costa Rica ค่ะ L 32ค่ะ ลูกค้าชอบนะงานคาวบอยอ่ะมันเหมือน มันได้ Made in ที่แบบ เขาไม่ค่อยผลิตแล้วอะส่วนใหญ่นะคะเขาจะไม่ค่อยผลิตแล้ว โอ้โหฟิล์ม สวย <laughs> สวยจนไม่รู้จะหยิบตัวไหนแล้วอะ ตัวนี้ก็ Mexico of US นะคะ L 36ไซส์อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ
เม็กซิโก
เม็กซิโกต่อเลยค่ะ Mexico of USA ค่ะ เขาเรียกผ้าเนื้อทรายใช่ไหมตัวนี้ผ้ายังติดขนอยู่เลยนะ ผ้ายังติดขนอยู่เลยอะ ปลายขาเดิม กระสอบ80 PCS นะคะก็ประมาณ80ตัวนะคะประมาณ80ตัว ไซส์ normal ทั่วไปเลยพี่ไซส์ปกติทั่วไปเลยนะคะไซส์ปกติเลย
เขาด้าน US ตัวนี้นะ
ตัวนี้จะเป็นแถบสีเรืองแสงอาจจะเป็นรุ่นของเขานะ
ผ้าด้าน เป็นไง ดูเลยผ้าด้านต้องเป็น US
ใช่ไหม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  ใช่ไหม โอ้ยเม็กซิโก of US
เม็กซิโก
เม็กซิโกค่ะ กระสอบใหม่ลูกค้าแคปทักแชทมาได้เลยนะกระสอบใหม่พี่แคปทักแชทมาได้เลยนะแคปทักแชทมาได้เลยนะคะ
USA
USA ค่ะ ผ้าสวยมากอะ
ผ้าด้านลูกค้าตัวนี้
ลายขาเดิมนะ ลายขาเดิม อย่างสวยเลยอะ นี่จัดราคาโปรให้เท่ากับรอบที่แล้วเนี่ย
คุ้มเลยลูกค้า
ดูขนาดกระสอบวันนั้นที่เราเปิดดิ เราโปร899ใช่ไหม ได้งาน US แล้วก็ผ้าหนังไก่อ่ะ ประมาณเท่าไหร่10 กว่าตัวใช่ไหมลูกค้าขาย1,200
ใช่
1,300 10 กว่าตัวนั้นเป็นหมื่นแล้วอะ USA ค่ะพี่ USA งานวินเทจค่ะ งานวินเทจ US ลายเดิมค่ะ ที่สุดอะ
เม็กซิโก
เม็กซิโกค่ะผ้าสวยนะ
สีเข้มมาก สวยมากลูกค้าใครรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยเด้อลูกค้า
นะคะ พิมพ์รับได้เลยค่ะพิมพ์รับได้เลย L 38ค่ะ L 38ค่ะ ไซส์ดีนะ ถือว่าเป็นไซส์ปกติทั่วไป เม็กซิโก of US L 30ค่ะพี่
นี่ตัวนี้ออกมา
ใช่ตัวนี้ด้วยเนี่ยตัวนี้ด้วยเนี่ยตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ฟิล์ม เนี่ยฟิล์มตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไอ้นี่เขาเรียกว่าผ้าหนังไก่เดต็อกว่ะ
ดูข้างในดิงานยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ยังใหม่ ใหม่นะเนี่ย
ไม่กิฟ
งานยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไอ้นี่ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
ปั๊มติดแข็งโบกเลยเก็บไว้ก่อนหนังไก่เลยตัวนี้
หนังไก่เลยจ้ะ นั่นแหละ
ตัวนี้เม็กซิโกลูกค้า
หลักพัน up เลย
1,500 up เลย
มันไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนใหญ่เราจะเจอเนื้อทรายมากกว่า Made in ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยที่เม็กซิโก USA คอสตาริกา นิคารากัวนะคะ ประมาณนี้
USA
นั่นไงพูดถึงมาทันทีเลยไม่ทันขาดคำจ้ะ แต่ไซส์ก็ดีนะ ไม่สวยนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะลื้อนะเว้ยพี่แค่อยากดูเฉย รีดเพิ่มกระสอบละ300 บาทค่ะพี่หา รีดเพิ่มกระสอบละ300นะคะใครต้องการให้รีดพี่แจ้งมาได้เลยนะคะใครต้องการให้รีดพี่แจ้งมาได้เลยนะ ดูงานไปก่อนเลยค่ะไซส์ใหญ่สุดในกระสอบนะคะก็ประมาณ38-40แต่ถือว่าน้อยค่ะสัดส่วนประมาณ 2-3 ตัวนะคะจะอยู่ประมาณนี้เลย เม็กซิโกอีกแล้วค่ะพี่หาเม็กซิโก
เม็กซิโก นี่สวยมากลูกค้าสวยจริงๆ
คัดแยกเอาเลยพี่หาคัดแยกเอาได้เลยคัดแยกเอาได้เลย เม็กซิโกเยอะนะเม็กซิโกกับ US อะเยอะ
นี่สวยมาก
โอ้เม็กซิโกเยอะว่ะ เม็กซิโกเยอะ ลูกค้าถามเยอะมาก อันเนี้ย
ผ้าสวยมากลูกค้าเอาไปทำราคาได้เลยเนี่ย
พี่ทำกินข้าวยัง
อย่าง
สั่งข้าวมายัง
อะ
ข้าวคลุกกะปิไหม ฟิล์ม ข้าวคลุกกะปิไหม ดาวไหม
เอามาก็ได้
เม็กซิโก ดำเข้มนะ
นี่ลูกค้าใครรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยเด้อลูกค้า
พิมพ์รับได้เลย
หรือลูกค้าท่านใดต้องการกระสอบใหม่ เรามีพร้อมส่งนะกระสอบใหม่เรามีพร้อมส่งนะ
ใครอยากได้กระสอบใหม่พี่รีบแจ้งมานะคะใครอยากได้กระสอบใหม่พี่รีบแจ้งมานะคะ งานคาวบอยงานวินเทจค่ะ Mexico of USA ค่ะลมแรงมากเลยอะ Mexico of US ค่ะ ไซส์นะคะจะเริ่มที่ประมาณ30นะคะจนถึง34จะเยอะหน่อย36 38สัดส่วนมีประมาณสัก 10% แล้วก็40น่าจะตัว2ตัวเองนะ ที่เหลือก็จะเป็นไซส์ปกติทั่วไปเลยพี่โอ้โห
นี่สวยมาก
ยังสวยเลยผ้าตัวนี้ ดิ แป้งสวยเลยอะ เอว28เองอะ หายากนะ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนเขาติดมาเฉยๆปะ
เนื้อเป็นป้ายวะ
กระสอบใหม่ลูกค้าแคปทักแชทมานะคะ แรงเลอร์จะเป็นรายการสุดท้ายของ72นะคะพี่นะเดี๋ยวน้องๆจะได้พักเบรกทานข้าวค่ะ รอบบ่ายเดี๋ยวเราจะเจอกับอะไรเดี๋ยวเราแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้า เอว 33 ยาว32ค่ะ
นี่
ไซส์ดีมาก ไซส์นี้แบบว่าน่าขายอ่ะพี่ไซส์น่าขาย
Rare item ลูกค้า rare item
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอตัวนี้ก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปแรงโอ้ สุดสุดสุด เอา
ตัวนี้ไม่3,000นะเนี่ย
นั่นไง แต่ตัว
นี่ปุ๊บโอ้โห
เด่นทำราคาได้เยอะนะเป็น10 ตัวอยู่นะ
อันนี้คือใหม่มากลูกค้าตัวนี้เนี่ย
งานเม็กซิโก
แต่ตัวนี้ยัง
เขาเรียกอะไร
ไม่ผ่านน้ำนะลูกค้าตัวนี้ยังไม่ผ่านน้ำนะ
ตัวแต้มข้างในอ่ะตัวแต้มข้างในยังอยู่อ่ะแต่มันจะมีไอ้ที่แต้มอ่ะเห็นไหม
นี่
คือถ้างานยังไม่ผ่านนะยังไม่ผ่านการใช้เราจะเห็นตัวแต้มแบบนี้ชัดเจนเลยมันจะเป็นโค้ดของมันอ่ะ
ยังไม่ผ่านน้ำนะลูกค้าตัวนี้ นี่ได้คำขำเท่าไหร่ได้เนี่ย1,500
1,200 1,300จริง
ตัวนี้ประมาณ1,200ถึง1,500ลูกค้าคำขำนะ
อันนี้คือขำใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เอาจริงใช่ไหม
นี่หนังไก่ลูกค้า
หนังไก่ สุดๆเลยเอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ตัวนี้ก็งานเม็กซิโกนะลูกค้า
พี่ขอใกล้ๆหน่อย
ตัวนี้ใหม่นะลูกค้าครับด้านในคือยังตัวนี้ก็ยังไม่ผ่านน้ำนะลูกค้านี่ตัวสแตมป์ยังอยู่นะ นี่ยังไม่ผ่านน้ำนะลูกค้าตัวนี้ นี่ลูกค้า ตัวนี้คือใหม่มากยังไม่ผ่านน้ำเลยลูกค้า ตัวนี้คำๆก็ประมาณ
งานใหม่กิฟเลย
ไม่ต่ำกว่า1,500ลูกค้าเนี่ย ใหม่กิ๊บ
พี่คัดแยกได้นะคัดแยกได้นะคัดแยกทำ USA ค่ะ USA ขายได้ราคา ขายได้ราคามาก
โอ้โหตัวนี้ก็ใหม่นะลูกค้านี่ยังอยู่อีกนะตัวสแตมป์เนี่ย นี่ใหม่นะตัวนี้ใหม่มาก งาน US นะลูกค้านี่ USA ขำๆลูกค้าก็ประมาณ1,200ถึง1,500ลูกค้าเนี่ยขำๆลูกค้าขายแค่3ตัว4ตัวเนี้ยได้โอ้โหเกือบไอ้นี่นะ
เกือบครึ่งนึงแล้วอ่ะ
ใช่
เกือบครึ่งแล้ว
นี่เข้มปีแล้วตัวนี้ ไปลูกค้าดูด้วย
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ รีบทักแชทมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะได้จะไม่ได้ไม่งงนะคะว่า Wrangler Cowboy มันคือแบบไหนเนาะมันจะเป็นป้ายหนังแบบนี้นะคะพี่นะป้ายหนังแบบนี้นะ นี่เลยนะคะใครสนใจรับกระสอบลูกนี้ที่เราเปิดนะคะพี่เพียงรับได้เลยหรือลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้กระสอบลูกใหม่พี่แคปหน้าจอคลิปนี้ไลน์นี้ทักแชทได้เลยนะคะสำหรับ วันนี้นะคะรอบเช้าเดี๋ยวเราขอตัวปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับรอบบ่ายนะคะเราจะมาเปิดรายการอะไรฝากติดตามหน้าเพจ Facebook กันด้วยค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ สวยงาม